สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่องตามติดชีวิตประจำวันของฉัน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เอ้ย ตื่นเช้ามาวันนี้ทำอะไรดีนะ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ข้าวก็ไม่ได้กินเลย ไม่ได้กินข้าวบ้างเนี่ย โอ้โห ไม่มีเลยเหรอเนี่ย อย่างงี้ฉันต้อง ไปซื้อกับข้าวมาตุนไว้ นี่แหละ ชีวิตประจำวันของฉัน ชอบซื้อของมาตุนแล้วก็ไม่ชอบออกจากบ้าน นานๆครั้งหนึ่ง นานๆทีจะออกจากบ้าน เพราะว่าไปซื้อของเข้าบ้าน เบื่อเนอะที่ต้องออกจากบ้านบ่อยๆเนี่ย เบื่อเบื่อ ร้อนก็ร้อนอากาศ เห็นว่าช่วงนี้น้ำท่วมด้วยอ่ะ สงสารพวกสัตว์อะไรต่างๆเลยอ่ะ พวกสัตว์ที่มันไม่สามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้ นั่นก็คือ วัว ที่เจ้าหน้าที่ช่วยไม่ได้เนาะสงสารมากเลยอะ่ะเห็นข่าวนี้ทีไรนะน้ำตาแทบร่วง นี่เนี่ยเหมาไปหมดเลยจ้าโซนนี้เหมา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 ให้หมด เหมาทั้งร้านค่ะ เป็นของกินของคนนะคะ ส่วนอาหารสัตว์ไม่ต้องค่ะเพราะว่าที่บ้านไม่ได้เลี้ยงสัตว์ขอบคุณมากเลยนะคะโอกาสหน้า ค่อยมาซื้อใหม่นะคะค่ะโอกาสหน้าก็คง2 เดือนนู่นแหละฉันจะมาซื้อใหม่อ่ะ เบื่อเบื่อชีวิตคู่เฮ้ยชีวิตโดดเดี่ยวไม่มีคู่เมื่อไหร่เนี่ย คนโสดต้องทำใจอยู่คนเดียวก็เหงาเหงา อิจฉาคนที่มีแฟนไว้แฮะ เฮ้ยหรือว่าฉันจะไปกินราเมงร้านนั้นดีอ่ะ ใช่แวะไปกินราเมงร้านนั้นก่อนดีกว่าอยากกินมานานและเกือบลืมไปเลย นั่นสิลืมนึกถึงพ่อกับแม่เลยอ่ะไม่ได้ไปหาแกตั้งนานนานแต่ไม่เป็นไรหรอกแกคงไม่คิดถึงเราหรอกแกไม่ลูกชายสุดที่รักแล้วนี่ เอ้ยเอ้ยตะเลิดตะเลิดตะเลิด นี่ไง เอาของเก็บก่อน อุ้ยราเมง สวัสดีค่ะคุณลุงกินเลยจ้ะหนู เอาราเมงถ้วยหนึ่งค่ะ หนูเป็นคนกันไหนนี่ เป็นคนกันนี่เลยจ้าลุง ใช่นี่ ใช่ คนกันนี่แหละ กันนี่อะไรล่ะ คือบอกเคยเห็นมาก่อนเลย โอ้ยพอดีหนูไม่ค่อยออกจากบ้านค่ะลุงเป็นคนเก็บตัวเงียบๆอะค่ะ อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ค่อยเห็นหน้าไม่เคยเห็น คิดว่าแต่แบบ ไม่อยู่เลยประมาณเนี้ย ก็แต่กลับมาจากต่างจังหวัดเลยมากินร้านลุง โหลุง หน้าหนูเหมือนคนต่างถิ่นเหรอลุง ก็ไม่หรอกนะ ก็น่ารักดีนี่ จริงเหรอคะไม่ค่อยมั่นใจในหน้าตาตัวเองเท่าไหร่เลย แต่ราเมงร้านคุณลุงอะ อร่อยมากแซ่บเวอร์เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมากินอีกนะคะปกติไม่ค่อยออกจากบ้านเพราะลุงเลยหนูจะมากินทุกวันเลยได้เลยจ้า หนูอิ่มและกลับก่อนนะคะลุงจ้าไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ค่ะ ลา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 ไปร้านสะดวกซื้อดีกว่า เฮ้ย ใครอะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยทำไมหน้าเกลียดอย่างนี้ ทักพี่เขาดีกว่า พี่ครับพี่เป็นใครเหรอครับเนี่ย ทำไมหรอ พี่ก็เป็นคนที่นี่แหละ ทำไมผมไม่เคยเห็นพี่มาก่อนเลยอะ ทำไมเหรอจ๊ะพี่น่ารักเหรอ เปล่าอะน่าเกลียดมากกว่าอ้าวไอเด็กนี่แกมานี่เลยนะทำไมแกพูดอย่างนี้กับฉันฮ่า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  หน่อยพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือยังไงมาว่าคนอื่นอย่างเงี้ยฮ่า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 ไม่เคยเห็นหน้าแล้วมาทักกันอย่างนี้เลยเหรอฮ่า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  ก็พี่น่าเกลียดจริงๆนี่ไม่เห็นน่ารักเลยอ่ะเป็นคนกันไหนนี่นะโอ๊ยก็เป็นคนโคราชที่นี่แหละจ้า โอ้ยพี่เลิกไล่ผมสักทีได้แล้วเป็นไรชอบผมเหรอถึงวิ่งไล่ขนาดเนี้ย โอ๊ยไอเด็กบ้าแกหลงตัวเองเกินไปหน่อยปะ ฉันวิ่งเนี่ยฉันวิ่งไล่แกเนี่ยฉันจะตีแกต่างหากล่ะ ว้ายช่วยด้วยพี่สาวพี่บ้าพี่บ้าของผมอะจะไล่ตีผมแล้วจะฆ่าผมแล้ว เอาเด็กนี่ ชีวิตประจำวันของฉันมันก็มีแค่นี้แหละออกบ้านแต่ละทีไอเด็กนี่มันต้องมาหาเรื่องให้ฉันปวดหัวตลอดเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย